สำหรับใครที่ชอบนะฮะและผมมีช่องดีๆมานะครับผมนั่นก็คือช่องมาแชลเอฟนะครับผมลงในคลิปให้แล้วนะครับผมขอบคุณครับ
I will run, I will climb, I will soar.
โอเคครับคนดูก็นะฮะวันนี้ก็มาตัวนี้มาอยู่กับก่อนนะผมจะมีการตั้งไอวอลอยู่สอง ประมาณสอนผมสอนตั้งแบบนะ กดไอวอลยิงขึ้นฟ้ากดผมยิง ขึ้นฟ้าแล้วกดไอวอลแล้วก็ลงมาปุ๊บ ลงมาปุ๊บ แล้วก็ตั้งแต่ถ้าแบบผมก็คือ ยิงซ้ายกดไอวอลแล้วเห็นไหมกดไอวอลลงมาปุ๊บก็วิ่งบิดไปซ้ายแล้วก็วิ่งเข้าไปขวาประมาณนี้คุณดู แบบว่าแบบห้ามปล่อยปุ่ม ผมแบบไม่ปล่อยเพราะว่าผมกดปุ่มยิงซ้ายตั้งไอวอลดูอ่ะ เดี๋ยวเราแบบว่าบิดขวาหรือบิดซ้ายแบบเร็วๆดู ปุ๊บ แล้วว่าไปไหนดู นะดูกัน มาเดี๋ยวดูต่อไป มาแบบจะทำการแบบว่าสโลว์ให้ดูคนดูอ่ะเดี๋ยว ปึ๊บ ปึ๊บวิ่งไปปึ๊บปึ๊บกระโดดยิงปึ๊บเห็นไหมผมกดไอวอลกดไอวอลนั่งแล้วก็ลากเรามาปัดซ้ายแบบลากครับ แล้วก็วิ่งดูปึ๊บ นั่นก็แบบผมกดขึ้นฟ้าแล้วลากมาแบบตัวซีดูขึ้นฟ้าลากมาตัวซีอันนี้นะ อันนี้สุดที่ลากเป็นตัวซีคุณดูเอ้ยแบตเตือนเยอะไปหน่อย เพราะผมอัดคลิปตอนดึกๆเลยอ่ะ สอนนะกดยิงขึ้นฟ้าไอวอลแล้วก็นั่งแล้วก็บิดมันไปซ้ายแล้วก็วิ่งแล้วก็ปัดขวา ดูใหม่แบบสโลว์แบบสโลว์ชั่นลองดูปึ๊บ ประมาณนี้นะครับ มาต่อไปดูการบิดขวาของผมคนดู บิดซ้ายบิดขวาปุ่มเดิมผมไม่ใช้นะ ปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็มาตัวซีผมลากปุ๊บไปแถวนั้นผมก็กดเลย ดูปึ๊บ ดูผม เนี่ยผมไม่ทำอะไรเลย เนี่ยมันแต่งเองดูก็ สำหรับใครที่อยากให้ผมสอนหรือปรับ DPI ก็นะครับมาที่ลิงก์ Discord ผมนะครับผมส่วนเรื่อง DPI ผมจะบอกใน Discord อีกทีนะครับผมขอบคุณลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะผมครับท้อได้ว่าโดนซับ